สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของหลวงปู่ลีกุสลธโรวัดเกศรศิริคุณธรรมเจดีย์หรือวัดป่าภูผาแดงอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เหรียญหลวงปู่ลีรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่ารุ่นเจริญพร เมตตามหาลาภนะครับผมจัดสร้างในปีพ.ศ. 2555 นะครับผมแต่ว่าเป็นเหรียญที่ออกที่วัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นเจริญพรเมตตามหาลาภของหลวงปู่ลีกุสลธโรรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงไข่ยกขอบนะครับผมตรงกลางเป็นรูปหลวงปู่ลีในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์ห่มจีวรแบบเฉียงนะครับผมนี่ฮะพื้นเหรียญเรียบนะครับผมเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผมอยู่ในชุดกรรมการนะครับ ด้านซ้ายมือเราตอก serial number เป็นตัวเลขภาษาไทยนะครับผมเขียน อย่างเหรียญนี้นะครับผม ลำดับเหรียญอยู่ที่171นะครับผมฝั่งขวามือเรานี่ตอกเป็นอักษรธรรมขอมนะครับผมเขียนวลีนะครับ ด้านล่างเขียนเจริญพรครับ ส่วน ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นยันดวงเศรษฐีนะครับผมอักษรด้านบนเขียนเมตตามหาลาภนะครับ ตัวหนังสือ ด้านล่างเขียนหลวงปู่ลีกุสลธโร วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีนะครับผมศักราช2555นะครับผม ในปัจจุบันนี้หลวงปู่ลีท่านได้ละสังขารแล้วนะครับผมที่วัด ป่า ภูผาแดงนะครับผมหรือวัดเกศรศิลคุณธรรมเจดีย์นะครับผมในสมัยเมื่อก่อนนี้หลวงปู่ลีท่านจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คู่กันกับ หลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นี่ฮะเหรียญค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมเหรียญในรุ่นนี้มีสร้างทั้งที่เป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงนะฮะแล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินอยู่ในชุดกรรมการนะครับผมก็คือไม่เจาะหูห่วงนะครับผมนี่ฮะ จะเป็น ชุดเหรียญ ชุดกรรมการนี้เขาจะมีตัวเลขที่ตรงกันนะครับผมอย่างเหรียญนี้หมายเลข171นี่ฮะก็จะมีหมายเลข171ที่เป็นเนื้ออัลปาก้าแล้วก็เนื้อนวโลหะตลอดจนถึงเนื้อทองคำด้วยนะครับผม ตัวตัดด้านข้างก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมเพราะเหรียญเลี่ยมพลาสติกเพื่อรักษาผิวไว้นะครับผม เหรียญนี้ผ่านมา อาจจะ10 ปีแล้วนะครับผมแต่ว่ายังมีความวาวเป็นผิวกระจกอยู่นะครับผมเพราะว่าได้เหรียญมาครั้งแรกก็นำไปเลี่ยมเพื่อรักษาผิวไว้เลยนะครับผมนะฮะ วัตถุมงคลของ หลวงปู่ลีนี่ก็มีอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับผม หลวงปู่ลีนี่ท่านได้ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีอายุพรรษาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมอายุของท่านนี่เกือบ100 ปีนะครับผม ปัจจุบันก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับผม ทิ้งไว้แต่ที่ระลึกวัตถุมงคลธรรมนะครับผมตลอดจนถึงธรรมะต่างๆนะครับผมเป็นพระที่มีบารมีสูงนะครับผมจนหลวงตามหาบัวเองนี่ให้ฉายาว่าเศรษฐีธรรมนะครับผมก็คือผู้ที่มากล้นด้วย ธรรมะบารมีนะครับผม นะฮะเหรียญนี้ออกที่วัดป่าบ้านตาดนะครับผมเป็นเหรียญที่ สวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ก็นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพราะว่าเป็นของดีที่ราคาไม่สูงมากนะครับผมเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานปฏิปทาของหลวงปู่มั่นนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาในสายหลวงปู่มั่นใน ยุคแรกๆจริงๆนะครับผม นี่ฮะ ชื่อเสียงท่านอาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนักในสมัยเมื่อก่อนนะครับผมเพราะท่านเป็นพระที่เก็บองค์นะครับผมแต่ว่าในวงกรรมฐาน ในศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนี่รู้จักหลวงปู่ลีเป็นอย่างดีนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็สร้างได้อย่างสวยงามนะครับผม นำมาเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์เพื่อที่จะให้เป็นการศึกษาร่วมกันไปนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ